เส้นนี้นะครับเป็นยางวิบากนะครับของแบรนด์ไทย เป็นของ แบรนด์ ND Rubber นะครับ ตัวนี้จะเป็นลาย ND 508 นะครับ ลายดอกยางลึกๆแบบนี้เลยนะครับ ดอกใหญ่ๆสวยๆนะครับ ตะกุยดินได้ดี ตัวนี้จะเป็นขนาด100/100ขอบ 18 นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ผมลองใส่ ลองเอาไปลุยดูก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ไม่แพ้แบรนด์ดังๆนะครับ หากสนใจนะครับสามารถ กดดูสินค้าได้ที่ตะกร้าสีเหลืองตรงนี้ สั่งซื้อได้ที่